ใช่เล่นตรงนี้ไงตรงนี้ เข้าไปเล่นข้างล่างไหม
ได้ ลงไปลูก
เต้นอยู่ใช่ไหม
โอ้เขาเดินลงไปข้างล่างได้เลยอะ
เอาไหม
แต่มันต้องไปอ้อมทางข้างหลังเปล่า ข้างล่าง เอาก็เราเอาแค่นี้ก็พอลูก เอาเดินไปแค่นี้ก็พอ ได้ไหมมันสูงไปไหมล่ะลูก
สูง
สูงไปอยู่นะ
กลัว
เออสมายกลัวก็ไม่ต้องลงลูก
ลงคนเดียวก็แหละ
เอออ่าได้เอาลง อ่ะจับมือสมายลงด้วย ช่วยกัน เออ
ได้ได้ได้อุ้ยอุ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง
จับจับมือแค่นั้น จับมือแค่นั้น เออ จับมือกัน จับมือกัน
ไม่ควร ไม่เห็นลงไปนะ โอ้โหตกใจเลย อันนี้ กี่เก้าแล้วนะ เก้าหก หกแล้วนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ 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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเขาลงทางไหนกันเพราะว่าทางไหนกัน
โอ้เขาลงข้างล่างทางไหน อุ้ยเขาออกกำลังกายเดิน อ๋อบรรยากาศดีมากเลยเนาะ โอ้โห
ไปวิ่งเล่นข้างบนไหม
เอา
อุ้ย
เอาเดินขึ้นไปเขาเนี่ยเอา
ขึ้นไปใช่ไหม
นู่นไอรินเดี๋ยวเดินพาอ้อมมาทางนู้นข้างบนมันจะสูงๆมันจะได้เห็นวิวทางนู้นไป เดินขึ้นไปนู่น
หนูเคยไปสวยมาก
อืมอืม ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบลูก
หนูไม่รีบหนูเดินด้วยอยู่แล้ว เดินไปแล้วหนูเดิน หนูเดินธรรมดา ตรงนี้ไม่สามารถทะลุไปได้นะ
ใช่ใช่
ใครเหยียบอันนั้นแสดงว่า ถ้าใครเหยียบอันนั้นตกลงไป ไม่ได้จะได้หนูก็วางไม่เสีย แบบนั้น แล้วใครจะเป็นน่ะฉันอยู่ไกลๆแบบนี้ แล้วฉันห้ามเหยียบสีนี้ เพราะว่าก็ชอบเปลี่ยน ดูน้ำดิไปไม่ถูก เออเลือดตกลงไปตาย มีคนกินอะไร มีเรื่องอันนี้ที่ใช่ครับ ไปแล้ว ทำไมฉันกดให้ค่ะอุ้ย รูปอะไรรูปอะไรเออ เออ ฉันเคยทำรูปแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบ เอาไหมเอาไป เธอไม่เล่นนะ